The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาป X-TASY นั่นเองนะ ก็เป็นเกมนานและผม cast ไปในช่องเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ คลิปนี้คือเยอะจัดนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ทุกคนดูตรงนี้นะครับ เป็นไง
โหสุดยอด
ทำไมมันจะไม่เล่นนะจานระดับจานหมีแล้วเนี่ยคือมันอยู่ไม่ได้นะครับ เจอแล้วนี่คือไม่พลาดนะ เกมแบบนี้สังคมแบบนี้ของโคตรดีอ่ะโอเคทุกคนแม่วันนี้คลิปตูจะโดนแบนไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าทำเกมนี้ทีไรแม่งโดนแดงทุกทีนะครับ <laughs> วันนี้น่าจะไม่รอดนะครับ ไม่น่าจะเหลือนะ อย่างต่ำก็คือเหลือง
ใจคอข้าไม่ค่อยดี
<laughs> แต่ว่ามันอยู่ไม่ได้ทุกคน คือของมันชอบเนี่ย มันก็ต้องทำใช่ไหมไหนๆเราจะมาเปิดกาชาและเราก็อัดคลิปแม่มเลยแล้วกัน คนที่หลงเข้ามาดูจะได้รู้ว่าแม่งของดี <laughs> โอ้จานหมีนี่ไม่ค่อยเลยวะผู้ชายอะเนาะทุกคนคนไหนที่เป็นผู้ชายก็น่าจะรู้ๆกันอยู่
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ไปดูตู้กันดีกว่านะเราก็ตัดเจซาริเอลไปเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าระดับพักการเหลือเกินนะครับอย่าดูเยอะนะเดี๋ยวแดงตอนนี้เขามีตู้ใหม่เข้ามาผมไม่รู้ว่าเข้ามานานหรือยังอ๋อเข้ามาวันที่6นะฮะเมื่อ3วันที่แล้วคือผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากนะครับไม่ได้เข้าเกมมานานมากแต่ว่าพอมีตู้ใหม่เข้ามาเนี่ยก็ลองเข้ามาดูหน่อยนะปรากฏว่ามันไม่ใช่อ่ะยง <laughs> นะครับมันไม่ใช่ถึงแบบไอตัวข้างหลังที่ชื่อว่าอะไรนะผมจำชื่อน้องไม่ได้แล้วนะระดับพักการไอตัวข้างหน้าก็ใช้ได้อยู่นะครับเป็นตัวใหม่เลยเนี่ย3ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยแต่คือมันไม่ใช่ว่ะนะ <laughs> ระดับเรานี่คือต้องเปิด2ตู้นี้ทุกคน <laughs> เอาเรื่องนี่นะเปิด2ตู้นี้ตู้แรกเนี่ยเป็น 7 Sin นะครับหรือว่า7บาปนะตู้ที่2เนี่ยเป็น Archangel นะหรือว่าแบบพวกอัครเทวทูตนะทูตสวรรค์อะไรอย่างนี้นะก็เป็น2ตู้ที่อยู่คู่กับเกมนี้มานานนะครับกับตัวละครอย่างซาริเอลเจซาริเอลกับน้องข้างๆนี่ผมจำชื่อไม่ได้เพราะว่ามันไม่ระดับพระการนะ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยจาน <laughs> ไม่เกี่ยวตัวทางซ้ายเนี่ยผมจำชื่อน้องเขาไม่ได้จริงๆว่ะชื่ออะไรนะซาตานปะซาตานหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตัวทางขวาเนี่ยลูซิเฟอร์นะผมจะเปิด2ตู้วันนี้นะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ย5ตั๋วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะกดแถมไป5ใบนะฮะก็หวังว่าตัวระดับ5ดาวจะมาเพราะว่าเกมนี้มีสูงสุดอยู่ที่5ดาวแต่ว่าปั้นขึ้นแบบดาวลุงได้นะแต่ว่าถ้าเป็นกาชาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่5ดาวนะเรามาเปิดตู้นี้กันอ่ะเปิดตู้แรกก่อนเลยแล้วกันนะครับมี5ตั๋วตั๋วฟรีด้วยนะเพราะว่าเกมนี้เขาแจกหนักคือเข้ามาเขาก็แจกเพชรแบบเป็นหมื่นเพชรอ่ะแล้วก็แจกตั๋วฟรีด้วยนะครับอันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์เพราะว่ามันอยู่ในเซิร์ฟนอกเขาก็คงไม่จ้างผม อ่ะโอเคเราก็ไปเปิดกาชากัน1ตูมนะครับเรียกว่า1ตูมไม่ได้เรียกว่า1ใบแล้วกันไป1ใบแรกนะฮะ มาดูกันซิว่าจะเกลือหรือเปล่าเฉือนปั๊บไปเลยครับผม
Nope.
โอ้โหไอเกมเนี้ยถ้าตรงนี้มีหัวใจแสดงว่าการันตี5ดาวชัวร์ๆนะครับแล้วก็ถ้าตรงนี้เป็นสีแบบเป็นสายฟ้าสีแดงๆแบบออร่าออร่าหน่อยนะก็คือจะการันตี5ดาวเลยนะครับแล้วก็เป็น5ดาว festival ด้วยนะฮะเกมนี้จะมี5ดาวปกติกับ5ดาว festival นะ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับคนไหนที่อยากจะเล่นเนี่ยก็เป็นเกมแนว RPG Turn Based ทั่วไปนะครับแต่ผมจะขึ้นภาพให้ดูตอนสู้แล้วกันอ่ะตามนี้เลยนะก็เป็นแนวแบบจิบิจิบิน่ารักอะนะแต่ว่าภาพ 3D หรือว่าภาพ 2D นี่คือมันก็ของดีอะนะ
ดูธรรมะธรรมโมมังดี
ตอนนี้คนดูบอกโอ้โหหื่นเกิน ใบที่2นะครับเฉือนหน่อยสิใบที่2เนี่ยมันจะมาป่ะโอ้เกลือเรียบร้อยนะ skip ได้เลยอย่างนี้ไปใบที่3ชึบมาเปล่า ไม่มาเหมือนกันผมไม่รู้ว่าเปิดทีละใบมันจะมีโอกาสได้5ดาวหรือเปล่านะผมก็ไม่เคยเปิดทีละใบได้ คือได้ไม่บ่อยนะแต่ก็ได้อยู่นะครับโอเคอันนี้เป็น4ดาวนะครับเป็นสีทองนะถ้าเป็น5ดาวเนี่ยคือจะเป็นสีลุ้งนะเกมเนี้ยไปเฉือนหน่อยดิมาเปล่าตัวฟรี นี่แหละนะครับนี่คือ5ดาวทุกคนการันตี5ดาวนะมาชัวร์ตัวใหม่ขอตัวใหม่นะเกม ตัวใหม่ ฮึบ มา
私を呼び出すなんて人望が皆無なのね。
ฮะ นอนหน้าใครคือนอนหน้าแต่ว่าโอ้ ก็โอเคตู้ของทานาบาตะเนี่ยหรือว่าเทศกาลขอพรเนี่ยของญี่ปุ่นก็เรียบร้อย5ใบไม่เกลือนะได้5ดาวมาเหมือนกันแต่คงจะเป็น5ดาวตัวเก่านะครับเพราะว่ารู้สึกมันไม่ได้อยู่หน้าตู้ไง เรามาเปิดตู้พวกนี้กันดีกว่านะครับก็ตู้เนี่ยผมจะเปิด3ตูมนะตู้นี้จะเปิด4ตูมเพราะว่ามี49ใบผมหาใบหนึ่งไม่ได้อะ <laughs> เพราะว่าเพชรหมดก่อนนะไม่มีตังค์ซื้อเรามาเปิดตู้นี้ก่อนดีกว่าตู้นี้มันเยอะกว่านะครับแล้วก็มีหวังเจซาเลเอลด้วยนี่คือตัวอวยนะครับ waifu ของผมก็คือตัวทางซ้ายนะครับทางซ้ายของผมนะก็คือซาเลเอลไม่พูดพร่ำทำเพลงว่ะจาน4ตูมนะวันเนี้ยไปครับผมตูมแรกนะฮะก็เฉือนเลยแล้วกันเป็นหัวใจไหม
Nope.
หัวใจไม่มาว่ะทุกคน แต่ก็มาอยู่เปล่าจาน skip ดิโอ้โหรู้เรื่องเลย ไม่เป็นไรนะครับตูมที่2นะฮะกับตู้ Archangel ไปครับผมมาได้แล้วหัวใจนั้น ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเพื่อน skip เลยอย่างนี้ การันตีความเกลือแบบอูมามิ
ไอ้ยัดแค่
นะฮะมาตูมที่3ขอสักตัวหนึ่งได้ไหม5ดาวเนี่ยฮะตู้เนี้ยขอหัวใจหน่อยหัวใจไม่ออกแต่ก็มันมีโอกาสเปลี่ยนสีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะรอลุ้นแล้วกันว่าเปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับตูมที่3ยังไง มาสิมาสิ 3 ดาวนะ สีม่วงเนี่ยคือ3ดาวนะครับการันตีความเกลือแบบอูมามิแน่นอนนะฮะแต่ว่า มันจะออกไหมล่ะ5ดาวนั่นสีลุ้งอะมาหรือเปล่าเกม โห3ดาวรัวๆ4ดาวตัวแรก4ดาวตัวที่2โอ้โหเรียบร้อย เกลือใช้ได้อยู่นะความเกลือเนี่ยของเกมเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ได้เปิดนานทำไมเกลือจังวะ อูมามิเกินไปครับผมตูมสุดท้ายของ Archangel นะตัวอวยซาริเอลเจ ผมขอนะ
Please.
ขอมาหน่อยจะไป Awake นะครับเพราะว่าตัวซ้ำเกมนี้คือ Awake นะฮะผมได้มาทั้งหมดน่าจะ4ตัวและซาริเอลเนี่ย ก็ขอตัวที่5หน่อยนะเกมนะ ไป ขอสายฟ้าสีแดงโอ้โห ไม่มีหัวใจด้วยคนไร้หัวใจเฮ้ยแต่ว่า อย่างนี้คือมีโอกาสได้5ดาวนะ มีโอกาสได้5ดาวเพราะว่าเป็นสีทองยังไงล่ะเอ้า มาหรือเปล่า ยังไงครับตัวที่2ตัวที่3ก็ยังเกลืออยู่นะตัวที่4ล่ะ โอ้โหผีดิบออกรัวๆตัวที่5โอ้โห ถามจริง <laughs> อย่านะ อย่าเกลือนะเกม ขอเถอะนะ ขอเถอะนะสีทองโอ้โหแม่นมโควัว <laughs> เบิ่มอยู่สีดาวตัวนี้ให้อภัยอยู่แต่ว่ามันอเวกตันแล้วไงประเด็นมาการันตีสีลุงยังไงตัวอะไรอะ
くだらんようであれば。
คามิล่าไอตัวนี้เป็นตัวใหม่ผมไม่เคยเห็นแต่ว่าน้อง แบนเหลือเกินวะ <laughs> ไม่ใช่แล้วจาน <laughs> ก็โอเคได้ตัวใหม่มานะครับเป็น5ดาวตัวใหม่ใน ID ผมอะนะก็ได้5ดาวมา แต่ก็ แม่ ไม่ได้ตัว fest ว่ะเพราะว่าเกมเนี้ยไอ้พวกเนี่ยตัวหน้าตู้เนี่ยอย่าง Seven Sin หรือว่า Archangel เนี่ยคือตัว festival ของเกมนี้นะครับถ้าเป็นตัวเมื่อกี้คือน่าจะเป็นตัวธรรมดานะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะอันนี้คือไม่แน่ใจแต่ มาเปิดตู้7บาปกันดีกว่านะครับ The Seven Sin ก็มาดูกันว่าใครจะบาปนะวันนี้ <laughs> แต่ตอนนี้คือจานหมีบาปแล้วแน่นอนมาตูมแรกของตู้นี้ทุกคนไปครับผมขอหัวใจหน่อยหัวใจโชว์พี่หน่อยโอ้โหทำไมรูปปั้นไม่ให้หัวใจพี่เลยวะ เกลือหรือเปล่าเนี่ยทรงเนี้ยป้าบเรียบร้อย ไม่เป็นไรนะวันนี้เราจะมาคลายเครียดไงจานเราคลายเครียดจากยูกิไงจานอย่าเครียดเด นะ ไปครับผมตูมที่2นะของตู้นี้ตู้ Seven Sin ลูดปื๊ดลูดปื๊ดแบบอีสปอร์ตโอ้โห คือวันนี้ไม่มีหัวใจสักดวงเลยเหรอ <laughs> ถามจริง มันจะขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนโอ้โหถามจริง มาตูมสุดท้ายทุกคน ตูมที่3นะครับของตู้ Seven Sin เนี่ยผ่านไปไวเหมือนโกหกเพราะว่าเพชรผมเนี่ยหมดเกลี้ยงเนี่ยคือเกลี้ยงจัดนะเพชรตอนนี้เกลี้ยงจัดเลย คือบอกเลยว่าผมเติมไปนิดนึงด้วยนะ <laughs> คือเติมแซมไปนิดนึงนะครับหวังว่ามันจะแบบเป็นครบตูมไง เพราะว่าตูมหนึ่งรู้สึกว่าจะอยู่ที่800เพชรก็กดไปเรียบร้อย <laughs> นะมา ไปครับผมตูมสุดท้ายอุ้ยหัวใจมาอย่างนี้คือการันตีนะขอ ถ้าตรงนี้เป็นสายฟ้าสีแดงนะมันจะได้แต่ก็ไม่เป็นไรได้5ดาวการันตีชัวร์ๆนะอย่างนี้ มาเพื่อนคือต้องออกแล้วหรือเปล่านะน้องน้องทั้งหลายที่อยู่ในรูทั้งหลายออกมาหาพี่หน่อยเด้เกม มาครับผมตอนนี้คือเกลือยับยับนะเกลือกันไป เกลือกันไป โอเค4ดาวแล้วก็5ดาวเป็นตัวอะไรโอ้รู้เลยตัวนี้เซซิเลียโอ้โหนี่คือแบบเห็นไม้กระทาของน้องนี่รู้เรื่องเลย <laughs> นะแต่ว่าเฮ้ยใครจะไปรู้ล่ะว่าหลังหนังสือของน้องเนี่ยดูจากรูปแล้วก็ ซ่อนรูปนะเราเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เงียบกิ๊บเลยเพื่อน <laughs> เงียบกิ๊บเลยยังมีตั๋วใบไหนอีกบ้างอ่ะตู้นี้ก็ได้ไปตู้นี้ก็ได้อันนี้เป็นตู้สกาเลตนะเป็นตู้แบบพวกไฟอะนะเกี่ยวกับไฟตอนนี้คือหัวแบบไฟอุ่นๆนะไปครับผมใบแรกนะโอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ <laughs> ไม่แบบ เป็นแบบนิดนึงเลยแอนิเมชันไม่มีเลยเหรอตู้เนี่ย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยสุดๆเพื่อนไปให้สุดแล้วหยุดที่การันตีนะเกมอ่ะมีตั๋วนี้อยู่300กว่าใบผมจะเปิดอีก2รอบแล้วกัน นะครับอีก2รอบไป เพราะว่าตู้นี้มันก็ตุมตูเหมือนกัน5ดาวมา ครับผม5ดาวเป็นสีทองไหมโอ้โหเกลือ รู้เลย รู้ถึงอนาคตเลยโอเคโอเค ไป อย่าเพิ่งนับศพจานหมี่ถ้ามันยังไม่เกลือสุดเนี่ยหรือว่ากระเป๋าตังค์ยังไม่แห้งอ่ะไปครับผม โอ้โห เงียบอยู่ยังเงียบอยู่โอ้โหเงียบสุดสุดจริงโอ้โห หยุดไม่อยู่แล้ว มันหยุดไม่อยู่แล้วทุกคนคือแบบ5ดาวต้องออกถ้า5ดาวออกเนี่ยผมจะหยุดเปิดทันทีคือออกหรือเปล่าออกได้แล้วหรือเปล่าเพื่อน ไปครับผมโอ้5ดาวออกหน่อยเพื่อนเฮ้ย <laughs> นี่ผ่านไปกี่ตัวแล้วเนี่ยนี่ผ่านไปแบบ60ตัวแล้วปะ รู้สึก60ตัวแล้วนะจาน ใช่ไหม50-60ตัวแล้วเพื่อนโอ้โห5ดาวไม่ออกเลยหรือถามจริงถามจริงโอเคเรียบร้อยแล้วเป็นตัวใหม่ด้วยนะตัวใหม่ใน ID พี่อะนะอันนี้เป็นตัวอีเวนต์นะตัวนี้ก็ถือ ตัวนี้นี่คือดีมากนะคือจะแบบสวดทรงองค์เอวแล้วนี่น่าจะดีมากนะทุกคนนะก็ใครมีก็ปั้นซะ
คือลือน่ะ
โอเคเรียบร้อยนะครับเกลือแบบยับยับนะฮะเกลือแบบหน้าจีนแม่วันนี้นี่คือสุดยอดนะครับความเกลือแบบระดับพระการนะฮะโอ้โหตัวเฟสไม่ออกสักตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครในคลังผมแล้วกันนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะ นี่เลยนี่คือคลังผมนะทีเด็ดของคลังของผมเนี่ยก็คืออาเจ๊คนนี้ <laughs> ปิดดีกว่าเดี๋ยวกูโดนแดง ตามนี้นะครับแม่สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วนี่ผมได้ตัวนี้มาเนาะวันนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะแล้วก็ตัวนี้น้องคนนี้มานะครับ2ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบบตัวในเกมปะไม่น่าใช่ตัว limited นะแล้วก็น้องคนนี้มาด้วยได้มาทั้งหมด4ตัวนะแล้วก็มีน้องคนนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่เลยเซซิเลียผมได้มา2ตัวแล้วนะก็ awake 2เรียบร้อยนะครับนี่บวก1เนี่ยดูตามบวกได้เลยว่าผม awake ไปกี่ครั้งแล้วนะฮะตามนี้เลยทุกคนนะส่วนตัวที่ awake สูงสุดใน ID ผมเนี่ยที่เป็นตัวเฟสนะก็เป็นน้องคนนี้นะครับนี่ ของโคตรดี เอสโมเดียสของเราจำชื่อน้องได้เพราะว่าน้องนี่เป็นตัวแรกที่ผมอยากได้ด้วยแล้วก็ได้มาจริงๆนะโอเคตามนี้แล้วกันทุกคนกับเกมของ The Seven Sin X-TASY นะตอนนี้คือมีเซิร์ฟ global แล้วนะแต่ว่าผมเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะแต่ถ้าคนไหนที่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกเนี่ยหรือว่าอ่านได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ค่อยออกหรือว่าไม่ออกเนี่ยก็ไปเล่นเซิร์ฟ global ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับเขาก็ไม่ได้จ่ายผมหรอกนะแต่ถ้าอยากจ่ายจริงๆก็ได้อยู่นะจะได้แบบเอาเพชรมาเปิดกาชาเกลือๆแล้วก็มาเปิดหานมกัน <laughs> นะโอเคคนไหนที่ชอบคลิปนี้หรือว่าชอบนมเนี่ยก็อย่าลืมเลยฝากกดไลค์เลยกระทืบไลค์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ
放置された分だけ
เพราะว่าช่วงนี้คือช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนก็อย่าลืม
愛してもらいますよ。
ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้ากับเกม The Seven Sins X-TASY นะสวัสดีผม
放置された分だけ愛してもらいますよ。